ในส่วนนี้จะเป็นการเฉลยการบ้านนะคะของเมื่อวานนะคะ วันที่ 22 มิถุนายนนะคะ ก็จะเป็นโจทย์นะคะที่เราให้หาตัวตั้งที่หายไปนะคะ ตรงนี้คือตัวตั้งนะคะ ตัวตั้งหายไป เราจะมาหาตัวตั้งกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าในส่วนของถ้าตัวตั้งหายไปนะคะ เราจะต้องใช้ความสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามนะคะ ตรงกันข้ามคืออะไรคะ ตรงกันข้ามก็คือถ้าในโจทย์ข้อนี้นะคะ ข้อ 1 ของเรานะคะ จำนวนอะไรนะคะ บวกด้วย 521,582 แล้วมีค่าเท่ากับ 5,200,450 นะคะตรงข้ามก็คือในโจทย์ข้อนี้เป็นการบวกนะคะ เราจะทำการหาตัวตั้งนะคะ โดยวิธีการลบนะคะ ลบยังไงนะคะ ก็คือเราจะนำจำนวนที่เหลือนะคะ อีก 2จำนวนเนี่ยมาลบกันนะคะ ก็คือ 5,200,450 นะคะ ลบกับ 521,582 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ใหม่เลยนะ ซึ่งการลบกันนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องให้ตัวตั้งนะคะ มีค่ามากกว่า ฉะนั้นเราจะนำ 5,200,450 นะคะ มาเป็นตัวตั้ง เสร็จแล้วนะคะ ก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะ ทีนี้เราจะทำการคิดนะคะ ผลลัพธ์ของบรรทัดนี้ออกมานะคะ ก็เดี๋ยวครูจะไปทดไว้ข้างๆนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาคิดเลขตรงนี้กันนะคะ ก็จะเป็นการลบเนาะการลบ 0 ลบด้วย 2 ไม่ได้นะคะ ต้องไปกระจายในหลัก 10 นะคะ จาก 5 ก็จะเหลือ 4 นะ จาก 5 เหลือ 4 จาก 0 กลายเป็น 10 10 ลบด้วย 2 เหลือ 8 นะคะ ต่อไป 4 ลบด้วย 8 ไม่ได้นะคะ ไปกระจายตัวข้างหน้านะคะ จาก 4 กลายเป็น 3 จาก 4 นะคะ กลายเป็น 14 นะคะ 14 ลบด้วย 8 ก็กลายเป็น 6 ต่อไป 3 ลบด้วย 5 ไม่ได้นะคะ ไปกระจายในหลักข้างหน้า จาก 3 ก็จะกลายเป็น 13 นะ 13 ลบด้วย 5 เหลือ 8 นะคะ 1 ลบด้วย 1 กลายเป็น 0 0 ลบด้วย 2 ไม่ได้นะคะ ไปกระจายในหลักข้างหน้านะคะ ก็คือไปที่หลักล้านเลยนะคะ หลักล้านจาก 5 กลายเป็น 4 นะคะ หลักแสนก็จะเป็น 9 นะ แล้วก็หลักหมื่นกลายเป็น 10 ต่อไปก็จะเป็น 10 ลบด้วย 2 เหลือ 8 นะคะ 9 ลบด้วย 5 เป็น 4 และสุดท้ายในหลักล้านนะคะ ไม่มีตัวลบก็ดึง 4 ลงมาเลยนะคะข้อนี้ก็จะเป็น 4,480,868 นะคะ เดี๋ยวเราก็เอาจากบรรทัดบนนี้นะคะ มาเขียนนะ แล้วก็ใส่คำตอบลงไป เท่ากับ 4,480,868 นะคะเดี๋ยวครูจะลบอันนี้ไปเลยนะ ในบรรทัดต่อไปนะคะ จริงๆแล้วบรรทัดนี้นะคะ บรรทัดนี้ ตรงนี้นะจำนวนนี้เนี่ย เป็นคำตอบแล้วนะคะ จะเป็นคำตอบก็คือจะเป็นจำนวนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้นะอันเดียวกัน จริงๆก็คือคำตอบแล้ว ทีนี้เราจะมานะคะ เหมือนเป็นการตรวจคำตอบนะคะว่า คำตอบที่เราได้มาตรงนี้ถูกจริงหรือเปล่านะ ก็คือเราจะนำจำนวนนี้ที่เราไฮไลท์ไว้สีส้มนะคะ ไปแทนค่าในประโยคสัญลักษณ์ ที่โจทย์ให้มานะคะ แทนลงไปเลยในนี้นะ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ดู เสร็จแล้วเราก็จะหาคำตอบออกมานะคะ ถ้าคำตอบตรงนี้ของเรานะคะ ไปตรงกับอันนี้ นะ แปลว่าคำตอบที่เราได้นะคะ มันถูกต้องนะ เดี๋ยวเราก็มาลองคิดกันเลยนะคะ ว่าจะตรงหรือเปล่า มาเริ่มบวกกันเลยนะคะ8บวก2นะคะ ก็เป็น10นะคะ ใส่0ทด1 6บวก8เป็น14ทด1เป็น15ใส่5ทด1 8บวก5เป็น13นะคะ ทดอีก1เป็น14ใส่4ทด1นะคะ1บวก0บวก1นะ ไป2นะคะ เป็น2ต่อไป8บวก2เป็น10ใส่0ทด1 4บวก5เป็น9นะคะ บวกกับอีกทด1กลายเป็น10ใส่0ทด1นะ4บวกกับที่ทด1กลายเป็น5นะคะตอนนี้คำตอบก็จะได้เป็น 5,2,450 นะคะ ซึ่งเราก็จะพบว่า อะไรคะ คำตอบนะคะมันมีความตรงกันนะคะ ถ้าตรงกันก็แปลว่าเราคิดถูกแล้วนะคะ ในส่วนของตัวตั้งนะ เราก็จะได้คำตอบนะคะว่าดังนั้นนะคะ ดังนั้น สี่เหลี่ยมของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ เอาตรงไหนมาตอบคะนักเรียน เอาอันนี้หรืออันนี้คะ เอาสีส้มนะคะมาตอบนะ เอานี้มาตอบ ก็ตอบไปนะคะว่าเท่ากับ 4,480,868 นะคะ แล้วก็มาเขียนตอบตรงนี้ ตอบเป็นเลขไทยนะคะ ก็ ข้อ 1 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ข้อ 2 กันเลยนะ ต่อไปมาที่ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 นะคะ หาตัวตั้งเหมือนกันนะคะ หาตัวตั้งใช้ความสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามนะคะ ข้อนี้ จากโจทย์นะคะ บวกอยู่นะคะ เราจะหาตัวตั้งโดยวิธีการลบนะคะ ก็คือนำจำนวน 2 ตัวที่เหลือนะคะ มาลบกันนะคะ เราจะใช้ตัว จำนวนที่มากกว่านะคะ เป็นตัวตั้งก็จะเขียนลงไปเลย 8,581,450 นะคะ ลบด้วย 252,548 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะบรรทัดต่อไปเราก็จะหาผลลบนะคะ ของประโยคสัญลักษณ์อันใหม่ของเรานะคะ ครูก็จะทดข้างล่างแล้วกัน มาเริ่มลบกันนะคะ 0 ลบด้วย 8 ไม่ได้นะคะ ไปกระจายนะคะ เป็น 10 10 ลบด้วย 8 เหลือ 2 4 ลบ 4 เหลือ 0อันนี้มากระจายตรงนี้นะคะ เป็น 9 10 ลบด้วย 2 นะคะ เป็น 8 7 ลบด้วย 5 เหลือ 2 5 ลบด้วย 2 เหลือ 3 นะคะ แล้วก็ดึง 8 ลงมานะ ก็จะได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็จะมาเขียนนะคะ ในบรรทัดที่ 2 นะคะ ก็เขียนจากข้างบนเลยนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบลงไป ทีนี้ เช่นเคยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเหมือนว่าเป็นคำตอบของเราแล้วนะคะ ในบรรทัดนี้ นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ เหมือนตรวจสอบนะคะ ว่าเราเนี่ยคิดถูกหรือเปล่า คือเราจะเอาคำตอบที่ได้ตรงนี้ไปแทนค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็จะเอาไปแทนได้เลย เดี๋ยวจะมาทดข้างล่างนะคะ นะคะ2บวก8ได้10นะคะ ใส่0ทด1 1บวก4ได้5 9บวก5ได้14ใส่4ทด1 8บวก2ได้10นะคะ เป็น11ใส่1ทด1 2บวก5ได้7 7บวก1ได้8 3บวก2ได้5นะคะ8ดึงลงมาเลย ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่า มันตรงกันไหมนะคะ ซึ่งเรามาดูกันนะคะว่า คำตอบตรงนี้กับตรงนี้มันเท่ากันนะคะ ถ้ามันเท่ากันหมายความว่า เราคิดตรงนี้ถูกแล้วนะคะ เราก็มาตอบได้เลยนะคะ ดังนั้น สี่เหลี่ยมนะคะ มีค่า เท่ากับ 8 ล้าน เอาอันนี้มาตอบนะคะ ตรงนี้นะ 8,328,902 นะคะ แล้วก็มาตอบ โอเคนะคะ นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ข้อ 2 ต่อกันในข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 ก็หาตัวตั้งเหมือนเดิมนะคะ หาตัวตั้งใช้ความสัมพันธ์แบบตรงกันข้ามนะคะ ข้อนี้โจทย์เป็นการลบตรงข้ามก็คือเราจะหาตัวตั้งโดยการนำไปบวกนะคะนำตัวที่เหลือไปบวกกันนะคะ ก็จะเป็น 4 ล้านกับ 2,512,582 นะคะ ครูก็จะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะ 4 ล้านบวกกับ 2,512,582 นะคะ ก็เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วเราก็คิดหาคำตอบเลยนะคะ จากบรรทัดข้างบน ข้อนี้นะคะ ดูแล้วคิดง่ายๆนะคะ ไม่ต้องทดเนาะ ไม่ต้องทดให้ดูนะคะ ก็จะได้เป็น 6,512,582 นะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็นำนะคะ ตรงนี้ มาตรวจคำตอบก็คือเราจะนำไปแทนค่าในประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์ให้มานะ ก็เอาไปแทนค่าในช่องสี่เหลี่ยมเลย อันนี้นะคะ จากที่เราดูแล้วนะคะว่าตัวเลขด้านหลังเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม ตัวเลขด้านหลังเหมือนกันหมดเลย เมื่อลบไปแล้วเนี่ยมันจะเป็น0ทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นเราจะเอาแค่ตัวหน้าเนี่ยมาลบกันเนาะ6 ล้านลบด้วย2ล้านนะคะ ก็จะเหลือเป็น4ล้านนะคะ อันนี้ก็ ข้อนี้ไม่ยากนะคะ พอคิดคำตอบได้4ล้านปุ๊บนะคะให้สังเกตว่าคำตอบที่ได้นะคะ มันตรงกันนะคะ ถ้าตรงกันนะคะ แปลว่าตรงนี้ของเราถูกต้องแล้ว เราก็เอามาเขียนตอบได้เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ สี่เหลี่ยมของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ 6,512,582 นะคะ แล้วก็มาเขียนตอบ ข้อ 3 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ยากเนาะต่อไปนะคะในข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 โจทย์นะคะเป็นการหาตัวตั้งนะคะ แล้วโจทย์เป็นการบวกนะ เราจะหาตัวตั้งโดยวิธีการนำไปลบกันนะคะ ก็คือนำจำนวน 2 อันนี้นะคะ ที่เหลืออยู่ไปลบกันเนาะครูก็จะเอาจำนวนที่มากกว่านะคะ เป็นตัวตั้ง ก็คือ 1,150,000 นะคะ บวกอยู่เอาไปลบนะลบด้วย 99,999 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วเราก็จะมาหาคำตอบกันในบรรทัดที่ 2ก็เดี๋ยวไปทดข้างล่างนะคะ มาเริ่มกันที่หลักหน่วยนะคะ เห็นว่ามันจะลบกันไม่ได้นะคะ เราต้องไปกระจายนะคะ ถึงหลักพันเลยนะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4 นะคะ 9 9 แล้วก็ 10 10 ลบด้วย 9 เหลือ 1 9 ลบ 9 เหลือ 0 9 ลบ 9 เหลือ 0 นะคะ4 ลบด้วย 9 นะคะ ไม่ได้นะคะ ไปกระจายต่อจาก 1 กลายเป็น 0 ตรงนี้กลายเป็น 9 นะคะ ตรงนี้ กลายเป็น 9 นะคะ ตรงนี้กลายเป็น 10 14 ลบด้วย 9 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 5 นะคะ ใส่ 5ต่อไป ตรงนี้นะคะ 9 ลบด้วย 9 เหลือ 0 นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายในหลักแสนก็จะเป็นเลข 9 นะคะ ก็ดึงมาได้เลยนะ ตรงนี้ก็จะได้คำตอบเป็น 905,001 นะคะ เท่านี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำ จำนวนตรงนี้นะคะ ไปแทนค่าในประโยคสัญลักษณ์นะ ก็จะได้เป็น 905,001 บวก 99,999 นะคะ ก็เอาไปบวกกัน1บวก9ได้ 10 นะคะ ใส่ 0 ทด 1 1บวก9ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 1บวก9ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ แล้วก็5บวก9ได้ 14 นะคะ ทดอีก 1 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 9บวก1ได้ 10 นะคะ ใส่ 0 ทด 1 9บวก1ได้ 10 นะคะ ใส่ 10 ลงไปเลย ก็จะได้เป็น 1,500,000 นะคะ 1,500,000 ซึ่งนะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้นะคะ มันตรงกับ โจทย์ของเราไหมคะ ตรงกันนะคะ ถ้าตรงกันหมายความว่าคำตอบของเราจากบรรทัดนี้นะคะ ถูกต้องนะ เราก็มาเขียนตอบได้เลยนะคะว่า สี่เหลี่ยมของเรานะคะ มีค่าเท่ากับ 9,905,001 นะคะแบบนี้ แล้วก็เขียนตอบ 905,000 โอเคนะคะข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่5นะคะ ข้อสุดท้าย หาตัวตั้งเช่นเดิมนะคะ ข้อนี้โจทย์เป็นการลบกันอยู่นะคะบวกกันอยู่นะ ข้อนี้บวกกันอยู่ บวกกันนะคะ เราจะหาโดยการนำไปลบนะคะ นำจำนวนที่เหลือเนี่ยไปลบกันนะ โดยใช้ ตัวที่มีค่ามากกว่านะคะ เป็นตัวตั้งก็คือ 5,892,651 นะคะ ลบด้วย 4,526,582 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ เราจะมาหาผลลบกันนะคะ ในบรรทัดต่อไป เดี๋ยวจะไปทดข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ 5892651 ลบด้วย 4526582ทีนี้ลบกันนะคะ 1 ลบด้วย 2 ไม่ได้นะคะ ไปกระจายเป็น 11 เหลือ 9 นะคะ 4 ลบด้วย 8 ไม่ได้นะคะ ไปกระจายเป็น 14 ลบด้วย 8 เหลือ 6 5 ลบด้วย 5 เหลือ 0 นะคะ 2 ลบด้วย 6 ไม่ได้ไปกระจาย กลายเป็น 12 ลบด้วย 6 กลายเป็นเหลือ 6 นะคะ 8 ลบด้วย 2 เหลือ 6 8 ลบด้วย 5 เหลือ 3 5 ลบด้วย 4 เหลือ 1 นะคะ ก็จะได้เป็น 1,366,069 นะคะ ทีนี้เราก็จะนำจำนวนตรงนี้นะคะ ไปแทนในประโยคสัญลักษณ์ในโจทย์นะคะ เราก็ไปแทนกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวทดให้ดูข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ9บวก2ได้ 11 ใส่ 1 ทด 1 นะคะ8บวก6ได้ 14 ทดอีก 1 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 5บวก0ได้ 5 ทดอีก 1 เป็น 6 นะคะ6บวก6เป็น 12 ใส่ 2 ทด 1 6บวก2เป็น 8 ทดอีก 1 เป็น 9 นะคะ8 3บวก5ได้ 8 นะคะ1บวก4ได้ 5 นะคะ ทีนี้เราก็นำไปเขียนตอบตรงนี้ 5,892,651 นะคะ เราก็ไปเช็คดูนะคะว่ามันมีค่าตรงกันไหมนะคะ 5892651 นะคะ โอเค ตรงนี้เท่ากันนะคะ เท่ากันก็แปลว่าคำตอบตรงนี้ของเรานะคะถูกต้อง ก็เอามาตอบได้เลยนะคะ ดังนั้นสี่เหลี่ยมเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1,366,069 นะคะ แล้วก็มาเขียนตอบ 1,366,069 นะคะก็เสร็จแล้วทั้ง 5 ข้อนะคะ มีใครทำถูกต้องหมดเลยไหมคะใครทำถูกต้องหมดเลยนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ส่วนใครที่ผิดนะคะ ก็ไม่เป็นไรให้นักเรียนแก้ไขลงไปได้นะคะ ใช้ปากกาแดงแก้ลงไปให้ถูกต้องนะคะ ใครถูกก็ตรวจถูกได้เลยนะคะ